ฮะไม่กินก็ไม่ต้องกินเอ็มมากินหมดเลยลูก
Tu vas pas les chihuahua.
โอเคค่ะ หลังจากชิมสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตไปแล้วแม่ก็จะมาทำมื้อเย็น มื้อเย็นวันนี้เป็นหมูกระทะค่ะ นี่เป็น3ชั้นที่แม่แอร์แล่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาหมักกันเลยค่ะ แม่ใส่ไข่ไปฟองหนึ่งค่ะ แล้วก็น้ำมันหอย เสร็จแล้วก็นมค่ะ บ้านเราก็ใช้นมโรงเรียนนมวัวแดงก็ได้ค่ะ อันนี้ก็นม UHT ธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็น้ำมันงาค่ะ นิดหน่อย จะได้หอมๆเนาะ จากนั้นก็ขยำเลยค่ะ หมักไว้สักหน่อย กุ้งเรียบร้อยค่ะ ผักก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือน้ำจิ้มค่ะ มุมโปรดของแม่แอร์ค่ะ
J'en ai marre avec toi. Tu fais trop, tu parles trop, tu fais beaucoup trop de bruit. J'en ai marre avec toi. La même chose, hein?
ดอกอันเนี้ยต้องรดน้ำทุก 2 วันนะคะ นี่ก็เริ่มแบบ มันแห้งไวเพราะว่ามี เตาผิงอะค่ะ น้ำก็ลดไว อันนี้แม่ก็เติมใส่ในนี้ค่ะ ไม่ได้รดจากตรงนี้ เลี้ยงแต่ก่อนนะเลี้ยงยากมากเลยแม่ไม่รู้วิธีเลี้ยง แล้วพี่ปุ๊กกี้ค่ะแกบอกว่าให้เอาถาดอย่างเงี้ยรองแล้วก็เติมน้ำเอาค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่ารากมันต้องการสังเคราะห์แสงอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นแม่ใส่กระถางมันก็ตายเป็นรากเป็นเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอปล่อยไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เทน้ำใส่ถาด รองแบบนี้มันอยู่ได้นานมากเลยค่ะ แล้วต้นเขาแข็งแรงด้วยค่ะ นี่แม่ก็ใส่แบบปุ๋ยกล้วยไม้ค่ะ ดอกเขาก็แข็งแน่นดีค่ะ เดี๋ยวอัญญาดาโตอีกสัก2 ปีตอนเข้าโรงเรียนนี่ก็ต้นไม้เต็มบ้านแล้วค่ะ
Ça glisse, hein?
มาเดี๋ยวมาทำให้
Maman n'a pas mis. Non, mais laisse-lui, elle met pour tout le monde. Maman, d'accord?
แล้วมาค่อยคีบกินโอ
Puis toi, tu prends quand c'est cuit.
เค
Ok.
Papa, il fait la même chose.
Je passe à tout le monde.
Non. Oh, watch out. She's the hamster. Ah. Non.
T'as peur de casser.
Bah non, parce que je dois casser pour mettre dedans. J'ai pas envie, juste pas envie de mettre des coquilles avec, c'est tout.
Sinon, ça va être pas bon.
เนี่ยสวัสดียัง
Non.
Tita.
Là-bas, la caméra.
สวัสดีค่ะ
Ah.
ทำยังไม่ได้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
On n'a pas tourné celui-là.
ติตา
Ok.
โอ้ขอโทษ
ใจ
Maman, เราหมุนอันนี้ไหม
จู
เขาจะทำไข่เองค่ะโอ้ขอโทษเดี๋ยวเนี่ยมันจะไอ้นี่แล้วน่ะ โอ้แตะก็ไม่ได้
ใจ จู
โอเคโอเคจะทำ เองค่ะ
Je laisse comme ça.
ตาม
เขาจะทำไข่ลวกเองค่ะไม่ให้มาม่าแตะเลย
Non, c'est pas.
Là, c'est assez cuit.
Oh non, faut encore attendre un petit moment, Emma. Ah, mais je crois qu'il a cassé le jaune. Ah ouais, il a cassé quand t'as levé.
ได้
เอาคุกกี้ด้วย
Oh.
Mais c'est pas grave, tu mets vite dans ton assiette.
ได้จี
Hop là. Il a cassé quand t'as levé le truc. C'est pas grave, Emma. Maman te refait un. Ah mince, mon mur, il y a des nouilles dedans, j'ai tourné.
Coquin. Coquin.
Maman, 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 maman.
จ๋าจ๋า
Ah, t'as trop de bol, Anya.
Bah, elle te refait, hein, maman, là. Elle vient de te refaire, regarde.
อย่าเพิ่งตู้เช่สิห้ามให้มันตู้เช่ต้องรอให้มันแข็งก่อน
Il n'y a plus de...
อย่าคงเยอะ
Que c'était très... Cassé, chaud. C'est bon. C'est mon mien.
Maman, ได้จุนจู Maman, maman, maman,
จ๋า
ได้จุนจู
ไข่ตุ๋นยังไม่สุก เอ้า
Shino broga.
นโนวัตชิเกน
Maman, ได้จุนจู
สุกแล้วไข่ลวกอ่ะไอ้มาเสร็จมาคิดว่าพอแล้วไข่อ่ะอาจารย์มาไอจานมาใกล้ๆแล้วก็ยกใส่ค่ะ จานมาใกล้ๆ
Attention, tu vas casser. Tu vas casser. Hey, oi.
เอากุ้งไหมมีใครเอากุ้งไหม คะ
Oh, moi, moi, moi. Maman l'a dit con, j'ai dit.
Moi, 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 moi.
Moi.
ซ่อมนี่ไงซ่อม
มา
Tom.
ได้จุง
เอาจุ้งด้วยเหรอ มาใส่อันเนี้ยอัญญาดาตักเองนะ เอ็มม่ามันอยู่ตรงเนี้ยกุ้ง
C'est déjà terminé ça? Elle a terminé?
Bah ouais, faut prendre. Calmos, calmos.
Je suis fan de la viande. Ah. Attendez, je reviens.
จ้ะกุ้งสุกแล้ว
ได้ ทามเจ็ด
กุ้งสุกแล้วตักเลยนะคะ
A D M A D.
T'avais pas besoin de dévisser comme ça, Emma. C'est pas grave.
พอลูกพออย่าเทเยอะเดี๋ยวค่อยกินเอาใหม่
Ouais, il y a assez.
Ouais,
นี่ค่ะ
c'est bon.
3ชั้นค่ะ
Oh,
Mama, sudah ini mari.
Qu'est-ce qui se passe?
Dan. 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 Mama ini.
Où il est passé?
Dan. Dan.
C'est pas grave, Emma, mange. Tu manges ce que t'as dans l'assiette. Ah, t'as déjà pas mal dans l'assiette, Emma.
Tellement je suis maladroite.
Oh no, no.
Mamma mia.
หมูกระทะทีไรเจริญอาหารทุกทีค่ะ เด็กๆเขาเบื่ออาหารมาหลายวันแล้วค่ะ 2-3 วันแล้ว เบื่อข้าว เบื่อมักกะโรนี
Macaroni เป็นอะไร
ผัด
Ma, Papa.
ทำอะไรคะ ไม่เอาเหรอ
Hmm?
ไม่เอาก็วางไว้ค่ะ ไม่ต้องอ่ะ ให้พี่มา
Pas, il veut pas.
Pas.
อ้าวหลุดไปแล้วเหรอ ดูดูมาม่าทำให้ อ่ะ เอายังไม่สุก เอาจุ่มก่อนค่ะ จุ่มจุ่มนานๆเลย
Mama di sini.
เนี่ยกินเห็ดก่อนสิลูก เห็ดเนี่ยเห็ด อย่ายกสิ น้ำมันไม่ท่วมมันก็ไม่สุกสิคะ อันจะต้องไว้ให้มันจมอยู่ในน้ำค่ะ ให้จมอยู่ในน้ำร้อนไง
Toun, toun,
มาม่าใส่ไปแล้ว น่ะ
Qu'est-ce qu'il y a, Emma?
Rien, j'ai des cons. Mon con il est où?
ยังไม่สุกค่ะ เอาไว้ก่อน
Tu attends, c'est en train de cuire là-dedans.
Mau dua. Mama mau
Là, dans l'assiette, t'as de la
dua.
เอมม่าเอากุ้งด้วยเหรอ
viande.
Tang.
เดี๋ยวรอก่อน เอมม่ายังเต็มจานอยู่เลยนั่นน่ะ อ่ะ จุ้งได้แล้ว
Oh merci. Ce que j'adore.
จุ้งได้แล้ว สุกแล้วจุ้งอ่ะ
Oui.
La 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 la.
Voilà.
Les nouilles deviennent.
Tu veux un peu des champignons?
Ouais.
กินหนึ่งอันก่อนเดี๋ยวกุ้งมันมา
Parfait.
T'as plein de crevettes, t'as tout ce qu'il faut là. D'accord?
Ouais.
Tu manges déjà ce que t'as dans l'assiette. Hein?
Ouais.
She eat aussi ou?
Not yet. เอากินอันนี้ก่อนอันนี้ก็วางไว้อะพออันนี้ กินอิ่มแล้ว
Je mets où ça?
พออัญญากินอันนี้เสร็จอันนี้ก็สุกพอดีไงลูก
Là.
Mhm. Clean, Anya, hop.
ไม่อันนี้เอาวางไว้ข้างในก่อน
Pas ça, pas ça.
แล้วอัญญาดาก็กินกุ้งนี้ก่อนโอ เค
Allez, hop, voilà, tu laisses.
อัญญาดากินกุ้งนี้เสร็จแล้วอันนี้ก็สุกพอดีแล้วอัญญาดาก็ตักใส่จานโอเค
Voilà.
ฮะ ไม่กินก็ไม่ต้องกินเอ็มมากินหมดเลยลูก
J'ai oublié de tremper.
It's never boring. Mm.
For sure you can try what you want eat.
C'est prêt? Ah non.
No, but the children also easy for.
C'est pas prêt. C'est pas prêt.
อย่าเปิดท้องสิอายเขา
Mhm. Tu veux quoi?
อัญญากินได้แล้วอัญญาอย่ามัวเล่นนะ เนี่ยค่ะ
Mm.
มันจะเปื้อนเสื้อสวยนะ
I need, no.
Et puis après, je dis,
อืม
non, j'ai assez, j'ai pas envie de manger.
Papa Ah, Emma out.
Non, merci.
Mhm.
C'est très sympa, Anya.
Mhm.
อันยาไม่กินอ่ะ
อัญญาดาอัญญาดาอัญญาดา Fishing สนุกไหม อะ
อัญญาดาตกกุ้งค่ะ
สนุกไหม อัญญา
โอ้โห
อัญญาดา Oh, she stay very inside.
อุ้ย
อัญญาดา สนุกไหม เอโอ ฮัลโหล น้องกิน ก็
วันนี้จาม
What's up?
มีสอง
T'es trop gentil.
ตา
Moi j'en ai 1, 2, 3, 4.
Maintenant, mange. Non, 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 tu manges maintenant.
ตามาจำใจ
Oui. Emma, ทนเร็ว ก็อุ้มตัว Allez, non.
ขาด โอ้โห
ไปไหน
ป้าเอาไปทิ้งขยะเลยป้าป้า ป้าเอาไปทิ้งขยะป้าป้า ป้า
Ça va les petits chihuahuas?
ป้าป้าอุ้มมัว สนุกไหมอัญญา ประมาณบอกหมากระเป๋าค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องค่ะกดติดตามกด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 ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะฝันดีค่ะ ทุกคน
Allez, bonne nuit. À demain.
อันจะมา
Faites beau, hein. Allez hop. กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม subscribe ค่ะ บ๊ายบายกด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  บ๊ายบายฟันดี À demain.
Demain.